สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวภิญญดา จันบา ครูโรงเรียนวัดเขาเจริญธรรม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 วันนี้จะขอนำเสนอ Best Practice เรื่องการพัฒนาทักษะการพูดภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ในหัวข้อ Giving Directions โดยใช้สื่อจาก OBEC Content Center และกิจกรรมการสอนเชิงรุก Active Learning ประเภทผู้ใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัลในระดับสถานศึกษา ทักษะการพูดภาษาอังกฤษถือเป็นพื้นฐานสำคัญในการสื่อสาร โดยเฉพาะหัวข้อ Giving Directions ซึ่งเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในชีวิตจริง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 มักยังขาดความมั่นใจในการพูด การจัดการเรียนรู้โดยใช้ OBEC Content Center ซึ่งเป็นแหล่งรวมสื่อดิจิทัลคุณภาพ พร้อมกับการจัดกิจกรรมแบบ Active Learning ช่วยให้นักเรียนได้มีส่วนร่วม ลงมือปฏิบัติจริง และฝึกใช้ภาษาอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้เกิดการเรียนรู้ที่มีความหมายและยั่งยืน วัตถุประสงค์และเป้าหมาย 1. เพื่อพัฒนาความสามารถด้านการพูดภาษาอังกฤษของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ในเรื่อง Giving Direction ให้สามารถพูดบอกเส้นทางได้อย่างถูกต้องเหมาะสมตามสถานการณ์ 2. เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของนักเรียน ในการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ที่เน้นการลงมือปฏิบัติจริง และการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสาร เพื่อใช้สื่อการสอนจาก OBEC Content Center เป็นแหล่งการเรียนรู้ที่ช่วยกระตุ้นความสนใจ และแรงจูงใจของนักเรียนในการเรียนภาษาอังกฤษ 4. เพื่อสร้างรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการสื่อดิจิทัล และกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุกที่สามารถนำไปใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาทักษะการพูดภาษาอังกฤษในระดับประถมศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ PAOR Plan Action Observe and Reflect ขั้นที่ 1 Plan เริ่มวางแผนโดยศึกษาหลักสูตร วิเคราะห์สื่อจาก OBEC Content Center และออกแบบกิจกรรมให้เหมาะสมกับผู้เรียน 2. Action จัดกิจกรรมการเรียนรู้ Active Learning โดยใช้ 5 ขั้นตอนมาช่วย 3 และ 4 Observe and Reflect สังเกตพฤติกรรมผู้เรียนเพื่อเก็บข้อมูล และสุดท้ายคือการสะท้อนผล เพื่อประเมินความสำเร็จของกิจกรรม และนำไปปรับปรุงในแผนการสอนต่อไป กระบวนการนี้ช่วยให้การเรียนรู้มีความหมาย สอดคล้องกับเป้าหมาย และพัฒนาทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 อย่างแท้จริง การจัดการเรียนรู้โดยใช้สื่อจาก OBEC Content Center ร่วมกับกิจกรรม Active Learning เป็นแนวทางที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพ ช่วยยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้านการพูด เรื่อง Giving Direction ให้สูงกว่าค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ ครูสามารถประยุกต์ใช้สื่อและกิจกรรม ให้เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียนในแต่ละกลุ่ม ส่งเสริมให้ผู้เรียนมองเห็นภาษาอังกฤษในมุมมองใหม่ และพัฒนาศักยภาพได้อย่างเต็มที่ OBEC Content Center เป็นแหล่งสื่อที่ครูสามารถนำไปใช้ร่วมกับการจัดกิจกรรมแบบ Active Learning ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สุดท้ายนี้ขอฝากให้ทุกท่านลองนำไปประยุกต์ใช้เพื่อเปิดโลกการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้อย่างเต็มศักยภาพ เปิดห้องเรียนให้มีชีวิตด้วย OBEC Content Center ค่ะ